เรื่องผีสั้นๆ
เพียงยิ้มให้ ตอนที่ฉันเป็นเด็ก ในขณะที่กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง ฉันตื่นขึ้นมากลางดึกและสังเกตเห็นผู้หญิง สวมชุดดำ ยืนอยู่หลังม่านหน้าต่าง เธอมองมาที่ฉันพร้อมกับยิ้มให้ ภาพนั้นทำให้ฉันหวาดกลัวเป็นอย่างมาก จนเหมือนกับร่างกายกลายเป็นอัมพาต ฉันไม่สามารถขยับได้และกรีดร้องไม่ออก ตอนแรกฉันคิดว่าตัวเองกำลังฝันร้าย แต่หลังจากนั้น 4-5 ครั้ง ฉันกลับได้เห็นผู้หญิงปริศนาคนนั้นอย่างเต็มตาในสถานที่ต่างๆในบ้าน อย่างไรก็ตาม เธอเพียงแค่มองมาและยิ้มให้เท่านั้น ครั้งล่าสุดที่ฉันเจอเธอในห้องครัว ฉันกรีดร้องและวิ่งไปหาพ่อกับแม่ เพื่อบอกว่าฉันเห็นอะไร นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉันก็ไม่พบกับเธออีกเลย